This soda house, okay?
โอเค โอ้ย not easy เนาะ not easy really.
Okay, this your house, okay? Stay warm here. It's gonna be cold tonight, okay?
โอ้จ ลัด อืม คุณทิมปวดหัวเลยงานนี้ พ่อ
Coco, you not share with your sister.
<laughs> พ่อ really feel bad.
You not share with your sister.
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกทุกคน เกิดสงคราม <laughs> สงครามภายในบ้าน
Are you now?
สงครามหยังวะติสงคราม
Are you now?
หมา <laughs> หมาโกโก้โซดา อืมบ่ยอมกันนี่มึงพอเพิ่นเอาผ้าเอาหยังมาวางไว้ให้หม้องนี้เนาะ อืมโกโก้เพิ่นก็จองพื้นที่ อ่าเพิ่นว่าเพิ่นอุ่นแล้วเพิ่นได้แล้วที่ของเพิ่นนี่ ทีนี้โซดาสิเข้ามาอยู่นำบ่ได้โอ้ยสิกัดกันเพิ่นน่ะบ่ยอมเลยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นหวงไว้เด้หนึ่งหวงผ้าพ่อสิดึงเอาไปให้โซดาก็ดึงไว้เอาเอาอันปากคาบไว้ทุก ค
Are you trying to cover up with it?
น
Huh?
อืม
You trying to cover up with it?
She don't give she don't want to give you.
Huh?
<laughs>
You want to, is that what you want? You was trying to make it work?
หมาหนาวทุกคน ที่แรกแล้วว่าเราสิสั่งบ้านเนาะเราสิสั่งบ้านให้หมา
Yeah.
ทีนี้เบิ่งแล้วบ่คือดอก เพราะเขาบ่สามารถบ้านน่ะมันหลังบ่ใหญ่เออ มันก็สิแคบๆความความกว้างความใหญ่ก็สิน่าจะพอๆกันกับกับห้องนี่ล่ะ บ้านน่ะ เบิ่งแล้วคือคือสิอยู่กันบ่ได้ You know remember you want to order house small like this.
Yes.
How this stay together cannot.
Well, now I know, yeah.
ใช่ อืม ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคงไม่ได้ because โกโก้สิ
I thought, well, I thought because they sleep up here together at nighttime, no problem.
อืม โซดาก็เลยอยู่มุมนี้ทุกคน พอเพิ่นก็เลยยากผ้ามานี่ผืนหนึ่งเลยมาวางไว้ให้นี่
You okay with that? Huh?
เออ ข้างใส่กันเอ้ยข้าง อืม อืมใส่กัน
Like two children, like two children, yes.
แย่ เบิ่งห่มผ้าให้คือจะหนาวคักหนาวแน่แท้มื้อนี้ลมมากเลย really big wind today นะคะนี่
Yes.
ลมแฮงอีหลีทุกคน เออบรรยากาศอันทางอื่นเป็นจั่งใดน้อค่ะ
More than
มีมีแดดแต่ว่าลม
like thirty, thirty-five kilometer.
Yeah อืม ที่นี่เพิ่นลิตนหมาเนาะ อืม เพิ่นสิสั่งบ้านแล้วล่ะ บ้านบ้านเป็นหลังบ้านสำหรับหมาอยู่แหมค่ะทุกคนค่ะ แต่เบิ่งแล้วนอนนำกันบ่ได้ If you order house you have to order two honey. <laughs> two two house.
Mm, yeah.
<laughs> <laughs> โซดา one <laughs> โกโก้ one มึงแน่เขาบ่สามารถนอนนำกันได้ดอกค่ะทุกคนค่ะ
Yeah, but no, just soon because tomorrow's so only supposed to be like ten or twelve.
But when go up there easy, yeah.
Oh yeah, yeah.
แต่ว่าเวลาเขาเวลาเอ่อแขกไปไทมาเอาเขาไป ไอ้ขังไว้อยู่ห้องนั่นนะบ่เป็นหยังเลยค่ะทุกคนค่ะ There no problem, but
Well, because Coco here when I make this, and Coco think just for her now, <laughs> and she's jealous because
อืม she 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 cannot share.
I make it for her.
Yeah, she say พ่อ give me พ่อ make for me โอ้ยทุกคนเบิ่งบ่ยบ่ยอมให้โซดามานอนนำอืมบ่ให้โซดามานอนนำเลย But every night they lie down in here, right?
Together, yeah.
อืมเขาสินอนอยู่นี่ นอนนำบันไดนี่ นอนนำกันบ่มีปัญหาเด้ No problem, but why have problem like this?
Mm.
<laughs>
Mm. Children.
เมื่อกี้นี่เบิ่งดีมากเลย <laughs> พ่อปวดหัวเลย <laughs> มือหนึ่งจับโกโก้ไว้ มือหนึ่งจับโซดาไว้ค่ะทุกคนค่ะ เขาค้างใส่กัน เออ โกโก้ก็บ่ยอมให้โซดาเข้ามา อืม โซดาก็ค้างใส่โกโก้คือกัน เออ อย่าเข้ามานอนนำแหม เขาบ่ให้นอนนำน่ะเอานอนหันละลูก Stay there. โอเค <laughs> เอาผ้ามาให้หมา นอน เออ ว่ามันลมมันหนาว เบิ่งว่าสภาพยามมื้อคืนจะเป็นจั่งใดทุกคนเขาสิลากไปตามป่าหญ้าป่าหยังจั่งซี้บ่คะนี่ Looking night time <laughs> They take go everywhere, I think เนาะ
We'll see. We'll see.
<laughs> เอาลูกสาวเกือบกัดกัน เห็นบ่คักบ่เกือบสิกัดกันค่ะทุกคนค้างใส่กัน สิเป็นสงครามเลยนี่ <laughs> โกโก้โซดา สงครามหมา นั่นค้างจังซี่นั่น
Listen,
นั่น
she's still doing.
Because she she want to come here. เนี่ยค้างแบบนี้แหละค่ะทุกคน
<laughs> She just wake up.
<laughs> พ่อเพิ่นก็เลยบ่หันหนีไปใส่นี่ยืนเฝ้ากัน
What?
อันนี้ก็ค้างคือกันนี่ มันเป็นจังไดโกโก้
Why?
หืม
What is it me?
ปกติคือนอนนำกันได้อยู่ มื้อนี้มันเป็นจังไดคือนอนนำกันบ่ได้ เขาหนาว เราสงสารหมา เห็นหมาสั่นเนาะค่ะเนาะสิซื้อเสื้อมาให้ใส่เคยใส่ให้แล้ว เขา กัด
Don't worry, I won't let soda hurt you.
เขากัดค่ะทุกคนค่ะ สมมติว่าโกโก้ใส่โซดาก็กัด กัดของอ่าโกโก้อ่าโกโก้ก็กัดของโซดาเนาะค่ะนี่ cannot put shirt on.
No, because they jealous and take each other's shirt off.
อืม Yeah, เขาจะดึง เขาสิกัดเสื้อผ้ากัน
What do you do? What do you do, Soda? Hmm?
อืม ก็เลยบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดสิสั่งบ้านก็บ่ทันได้สั่งดอก แต่ว่า <laughs> เห็นแล้วนี่ เห็นแล้วว่าอยู่นำกันบ่ได้ อ่ะ this is this year cold long time นะคะนี่
Like having two children. Yes, but like having two children.
Yeah, two children, they fight, make make พ่อ <laughs> Have ตุ้มตุ้มตุ้ม in head.
Mm.
<laughs> What พ่อดู <laughs> เอาคักบ่
Well, I'm not jealous, you know, who can, how can poor love us both? Yeah.
<laughs> ไปตลาดพ่อก็รักทั้งสองมันบอกมันว่าสิมาโซดาเซพ่อ พ่อ love โกโก้ more than her. <laughs> เอ้า
<laughs> I know you cough. I know you cough. I think <laughs> he's scared.
คุณจิ้มก็เตือนลูกสาววัน <laughs> ว้าขนาดนั้นแล้วที่โกโก้ She really หนาว really cold เอา
Oh, they've been out in the sun all morning.
อืมทุกคนคักอีหลีเด้ลมคักอีหลีมื้อนี้ลมคักลมแน่อีหลี แบบนี้เลยจังได๋ก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อเบิ่งข่าวก็จักอีหยังเนาะค่ะเนาะต่างประเทศ โอ้ย ไฟไหม้บ้าน เต็มอยู่ อืม ไฟไหม้บ้าน อยู่อเมริกาไหม้จักว่าจักหลัง มีแต่หลังแพงๆอืมมีแต่
Oh.
บ้านหลังงามๆ โอ้ย ไฟไหม้เสียดาย เห็นแล้วก็เศร้าใจนำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอเมริกาก็เทิงลมเทิงหยังเนาะค่ะเนาะ อืม เบิ่งทุกคนเบิ่ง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 เขาห่วงหลายเบิ่งสภาพปันปันว่าหมาแม่ลูกอ่อนเอาโลด <laughs> เบิ่งโอ้ย บ้านเบิ่งบ่ได้ดอกคุณติ๊บจะเฮ็ดอีหยังหม้องอื่นเยอะแยะลงรถก็ Why you not make room in the car room, honey, over there?
Because they like to sleep near we.
No.
Mm, They won't sleep over there.
เขาชอบที่จะนอนใกล้ๆเราว่าซั่นบอกว่าไปเฮ็ดของให้อยู่โรงรถมัน
It's only just a couple more nights while it's cold.
You know. อ้าว
Soon be hot again.
You know, maybe cool long time. มันสิหนาวโดนอยู่ติ เกือบสิสั่งแล้ว เกือบสิสั่ง อ่า บ้านให้หมาแล้วค่ะทุกคนค่ะ สิสั่งบ้านให้หมา หลังน้อยๆหนึ่ง แต่ว่าสำหรับเขาไปอยู่ได้สอง โตพอดีนั่นล่ะ แต่ว่าเบิ่งแล้วนอนนำกันบ่ได้ นี่ แค่นี้ก็เห็นแล้วนี่ ค้างใส่กันสิกัดกันเด้นี่ แต่ว่าหมาสองตัวนี่น้อยนักน้อยหนาแล้วเขาสิกัดกัน but uh they not fight เนาะ they just play they not fight too much this โกโก้ โซดา
No, they never really fight. They have.
อืม เขาบ่ค่อยอันนี้กันเด้ เขาบ่กัดบ่หยังกันเด้ เขาถือกันดีอยู่เด้ ปกติแล้วสองตัวนี่ กำลังได้เห็นนี่แหละทุกคนค่ะ ค้างใส่กัน เออ ค้างใส่กัน เพราะความหนาวเป็นเหตุ <laughs> Fight because cold <laughs> หนาว
Uh-huh.
<laughs> สิกัดกันเพราะความหนาวเป็นเหตุ
Clifford said, "This is my bed. Nobody sleep in my bed."
Yeah อืมคักเลย ลมก็ลมคักลมแน่ ยายเพ็ญกวาดแล้วกวาดอีกค่ะทุกคนมื้อนี้หลายรอบอยู่นี่ ใบไม้ก็ปลิวมาคือเก่านี่ ก็ปลิวมาเหมือนเดิม You know I clean many many time นี่ still come back.
Mm-hmm.
โกโก้ you okay เนาะ อืม
No, she don't trust soda.
กินนอทัดโซดา โซดา you okay นะ You okay? You okay? Okay.
No, I want to sleep in this bed too.
<laughs> You make they fight, honey.
No, I.
If you not do like that, they not fight. <laughs> You do. เป็นย้อนพ่อนะเฮ็ดให้เขาสิกัดกันเนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วเป็นหมาขี้ร้อนเด้จั่งใดยังมาหนาวคักแท้ล่ะ เนาะอันนี้ โอ้ย ลมก็ลมบาดไปทุกคน เป็นแบบนี้แหละค่ะ มื้อนี้บรรยากาศแบบนี้เลย แดดก็มีอยู่เด้บ่แม่นว่าบ่มีแต่มันลมแหมค่ะ ถ้าลมแบบนี้ก็ แดดก็บ่อุ่นดอก โอ้ยพุ่นน่ะ ย่างก็ยังสิเซเลย ย่างก็เฮ็ดให้เราเซเลย บ่แรงก็ บรรยากาศข้างบ้านยายเพ็ญค่ะ งัวควายเนาะค่ะเนาะ กินหญ้า กินหญ้าอยู่ข้างบ้านยายเพ็ญ อ๋อ มี เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ มี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่ใต้คลิป ว่าอยากให้ถ่ายกำแพงบ้านว่าซั่น ว่าสิเฮ็ดบ้านคือกัน อ่ะโอเคเพิ่งนึกได้พอดีเลย ย่างมานี่ก็เลยนึกได้เนาะค่ะเนาะ ว่ากำแพงเนี่ยยายเพ็ญเคยรีวิวแล้วเด้ ยึดสเตย์ติว่าซั่นยึดสเตย์เนาะค่ะเนาะ ยึดสเตย์เด้อค่ะเด้อนี่นี่จะยึดสเตย์เป็นแบบนี้แหละค่ะ ทุกๆสามห้องนี่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สิมีสเตย์คั่นไว้เนาะค่ะเนาะนี่ หนึ่งสองสามกับสเตย์นะคะเพราะว่า เอ่อ เฮาเฮา เฮาเฮ็ด เฮาเฮ็ดบ้านอยู่กลางทุ่งเนาะค่ะเนาะ Yeah, oh so lovely. Baby buffalo. คุณทิมบอกว่าจะเป็นน้อย เนี่ยเฮาเฮ็ดอยู่กลางทุ่ง อืม ข้างๆก็บ่มีบ้านคนเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยย้านมันพังมันหยังเฮาก็ยึดไว้ล่ะค่ะ โดนแล้วเดะนี่สิบกว่าปีแล้ว กำแพงยายเพ็ญยังบ่ทันได้ทาสีอิหยังอีกเลย ยังบ่ทันได้ทาสี ใดๆเลยค่ะนี่ สิบกว่าปีแล้ว ถ้าทาอีกทีหนึ่งก็คือสิทารอบหมดทั้งสี่ด้านค่ะทุกคนก็ทาใหม่หมดเลย ก็ทาอีกเนาะค่ะเนาะรวมบ้านพร้อมแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังดอกค่ะตอนนี้ เบิ่งจังหวะก่อน เนี่ย ใส่สเตย์ใส่สเตย์รอบหมดค่ะ ทั้งด้านหน้า ฟังทั้งพุ่นเนาะค่ะเนาะ ฟังทั้งพุ่นเฮ็ดก่อน อันนั้นก็สเตย์ยึดไว้คือกัน ยึดไว้ รอบหมดเลยค่ะนี่ ด้านสวนทั้งพุ่นก็คือกันเป็นสเตย์เนาะค่ะเนาะ เพิ่งนึกได้มี เอฟ ซี คอมเมนต์ อ้าว มาพี่แล้ว โกโก้ โก้คือโซดาแล้วนี่ โกโก้ มาพี่แล้วมาหาพ่อแล้วเห็นพ่อมาก็มา แล้วก็หวงกันบ่ให้กันไปนอนบ่แม่นโซดาไปนอนแทนแล้วติหาเบาโซดา
She go get in front of the door so Coco cannot go in.
อ้าวโซดาสิไปแทนพื้นที่โกโก้แล้วบัดนี้ เออไปนอนเฝ้าข้างนี้ไว้เลย บ่ยอมมาแล้วบัดนี้สิไปอยู่ให้ได้เออหมาสองตัวเขาบ่ยอมกันอีหลี
You have to share, don't you know this
Yeah yes tell her
Right? You
อืม ปันว่าเขาหูเรื่องอรรถพ่อใหญ่เอ้ย แกจะต้องแบ่ง กันใช่เข้าใจไหมจะต้องให้กันอยู่ด้วยนอนด้วยว่าซั่น <laughs> ผุนบ่ยอมมาเลยทุกคนเฝ้าเห็นบ่โกโก้ ย้ายปุ๊บโซดาไปอยู่หม้องหันเลยแต่ว่าบ่บ่บ่กล้าเข้าไปนอนของเขาเด้ มาเบิ่งด้านนี้เนาะค่ะเนาะ ด้านนี่กับสเตย์คือกันค่ะ ทุกคนค่ะ เนี่ย สเตย์รอบไปหมดเลย ยึดไว้หมดค่ะ ทุกๆสามห้อง ก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเอ่อ ระยะประมาณใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าของยายเพ็ญนี่ทุกๆสามห้องเนี่ยสามห้องก็ก็มีสเตย์สามห้องก็มีสเตย์สเตย์ยึดไว้แบบนี้ อืม ดึงไว้เนาะค่ะเนาะ อย่ามันพังมันหยัง โซดาแค่นอดครับ
No, she's making sure Coconut go back.
<laughs> Yeah. <laughs> No F C want to know about uh we war. They want to make house to have a have a that you know for uh war not accident you know
Oh, yeah.
In Thailand say stay. Mm. They want to see. I show already.
You have to have something to make.
Yeah. ต้องยึดไว้แหละค่ะ ทุกคนแต่ว่ายายเพ็ญน่ะ ไปหลายๆหม่องมีมีหลายหม่องก็เฮ็ดแบบบ้านยายเพ็ญนี่แหละยึดสเตย์ไปแบบนี้แหละค่ะ กันมันมันพังเนาะค่ะเนาะมันพังกระแพงพังกระแพงสุด เฮาอยู่ทงน้ำลางเที่ยฝนมานี่นาให้นานานี่น้ำมันหลายไหมค่ะ ทุกคนค่ะน้ำมันหลายมันเฮ็ดให้พังได้ง่ายเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องยึดล่ะค่ะ What honey?
Big wind over there.
I think you move go go เนาะ
No, big wind over there.
โอ้ย ตกใจเบิดเบิ่งคุณทิมเฮ็ดกันทุกคน scare me <laughs>
No, put your hand.
You
Come here.
I know, but scare me.
Put Mup,
I don't know what to do, but you move move in.
Muppy, come here.
มาพี่ทุกคนนี่เป็นตกใจมันนึกว่าที่หยังบ่สิโกโก้คำ <laughs> คุณทิมลบล้มพนาลบกับลบอุบาทอุบายจนยายเพ็ญตกใจเนาะค่ะเนาะ
I said Muppy. I was calling May, not you. Not you. When I say Muppy, you understand Thai. Yes, you understand Thai.
มาทักมาทายได้ก็เด้อ กับบรรยากาศอยู่บ้านอยู่ซ่องนี่แหละค่ะ
You, you,
ทุกคนค่ะบ่ได้ไปไสดอก
you Isan dog?
เอ อ
You Isan dog?
บ่ได้ไปกินข้าวข้างนอกบ่ได้ไปธุธุระทางไหนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็ออกแล้วพาคุณทีมไปรายงานตัวเมื่อวานเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้อยู่บ้านค่ะ อยู่บ้านกับนี่แหละค่ะโกโก้โซดานี่ล่ะ <laughs> อย่าลองวิดีโอคุณทิมเนาะ have to say goodbye เนาะ ก็จะยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญก็จะได้ลาพี่ลาน้องก่อนละค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคุณทิม
Yep, goodbye.
บ๊ายบายโกโก้ She wanna go there. โซโซดา not move เลยค่ะนี่ My God.
Good girl.
อืมตายโซดาเฝ้าสิไปนอนที่ของโกโก้ให้ได้เลยบ่ยอมมาเลย โอ้ย สิกัดกันบ่เนาะบัดนี้เนาะมาคิดยากแท้เนาะบัดนี้เนาะ มีปัญหาบ่เนาะนี่ อืม เกิดศึก ระหว่างโกโก้โซดาแท้ๆเลย